กำลังขนมันขึ้นไปบนรถนะคะ เดี๋ยวจะนำไปขายเนาะ นะคะ โอ้แดดร้อนจังวันนี้ทุกคนทำสู้แดดนะ วันนี้ เสร็จหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เสร็จมั้ง <laughs> ไม่เสร็จหรอกพรุ่งนี้ก็คงจะอีกวันหนึ่งเนาะ วันนี้ต้องไถเก็บตก หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ มันปีนี้นะ แป้งเยอะอยู่นะ เพราะว่ามัน ครบปีพอดีเนาะ นะทุกปี มาสิ ทุกปีนี่รีบขุดหนีน้ำไง น้ำท่วมแต่ปีนี้ไม่ต้องเลย เต็ม เต็มปีพอดี หัวใหญ่แป้งเยอะ ราคาก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นขึ้นลงลง <laughs> ว่ากันไปเนาะคงจะขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้แหละ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาให้กำลังใจชาวไร่มันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ราคาตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่2 บาทหน่อยๆนะคะ คลิปนี้แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ